เมียว ตอนที่155ข่าวลือก็สิบก็สิบ วันมงคลของประมุขน้อยสำนักรู้เฟิงใกล้เข้ามาทุกทีทว่าจู่ๆก็มีข่าวลือครึกโครมเริ่มแพร่สะพัดในหมู่อาคันตุกะของสำนักใหญ่แต่ละแห่งคุณชายจางระยะนี้ผู้น้อยรู้เรื่องหนึ่งมาได้ยินเพียงผ่านๆรู้สึกว่าเหลวไหลยิ่งนัก แต่เมื่อคิดดูอย่างละเอียดก็เป็นไปได้มากว่าจะเป็นเรื่องจริงท่านอยากรู้หรือไม่บังเอิญนักข้าเองก็มีความลับเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับสำนักรู้เฟิงฟังแล้วต้องตกตะลึงเช่นกันคงไม่ใช่เรื่องเดียวกับที่ท่านจะเล่าหรอกกระมัง อีกฝ่ายเลิกคิ้วอย่างแฝงในเอ่ยว่าความลับที่คุณชายจางรู้เป็นเรื่องเกี่ยวคนสองคนใช่หรือไม่เป็นเช่นนั้นจริง สองคนแลกเปลี่ยนสายตากันคนหนึ่งในนั้นลดเสียงลงเล่าของข้าก่อนก็แล้วกัน ข้าได้ยินว่าเย่หวังชีแห่งสำนักหลูเฟิงกับอีกคนฟังถึงตรงนี้ก็อดกลั้นไม่อยู่แล้วกิริยาท่าทีเป็นคุณชายก็ไม่เอาแล้วหัวเราะพรืดตบเข่าดังฉัดในตาวาววับฉายแววอยากซุบซิบนินทาเต็มแก่เอ่ยอย่างเต้นตื่นเต้นว่าใช่แล้วฮ่าฮ่าข้าขำจะตายอยู่แล้ว เป็นเรื่องนี้และเย่หวังซีแห่งสำนักหลูเฟิงมีช้ำพันสู้สากชงชิวทงดังคำว่าเรื่องดีไม่ออกไปไหนเรื่องไม่ดีแพร่ไปไกลพันลี้จริงๆคิดไปถึงว่าแม้แต่คนที่ไม่ชอบซุบซิบนินทาอย่างคุณชายยังรู้เพียงแต่จะพูดเรื่องนี้ต้องเบาเสียงสักหน่อยที่นี่ก็คือหลินอีเดินไปที่ไหนล้วนมีแต่คนของสำนักหรูเฟิงเกรงว่ากำแพงมีหูประตูมีช่องกำแพงมีหูหรือไม่บอกได้ยากแต่สามคนกลายเป็นเสือนั้นเป็นจริงดังว่า เรื่องนี้เป็นก็เหมือนปุยฝ้ายแช่น้ำค่อยๆพองตัวขึ้นมาแม้ไม่มีใครรู้เห็นกับตาแต่ใจความก็ยิ่งเล่าก็ยิ่งอู้ฟู่ยิ่งลือก็ยิ่งสับประดนสุดท้ายแม้กระทั่งตามหมู่บ้านเล็กๆนอกเมืองหลินอีชาวบ้านธรรมดาที่ไม่ฝึกเซียนก็รู้กันทั่วในไร่นาล้วนกำลังเล่าลือการพี่โกตันข้าจะเล่าความลับเรื่องหนึ่งให้ท่านท่านอย่าไปบอกใครเชียวนะความลับอะไรกัน จะต้องระวังถึงเพียงนี้เชียวหรือไหนเล่าให้ฟังทีสีปากข้าเจ้าไม่ใช่มารู้ไม่มีทางหลุดออกไปได้เด็ดขาดฉะนั้นท่านฟังดีๆนะสำนักรู้เฟิงมีเรื่องเช้าโชว์สถานฟ้า ซ่งซิวถงผู้นั้นท่านรู้จักกระมังที่กำลังจะแต่งงานกับหนานกงซื่อในเร็ววันนี้นางนั้นน่ะเป็นหญิงซ้ำซ้อนจริงๆพี่โกตันคงไม่รู้นะนางน่ะคบหากับเย่หวังซีลับหลังว่าที่สามีตัวเองตั้งนานแล้วนี่จะเป็นไปได้อย่างไรกันยายจะเป็นไปไม่ได้หรือท่านไม่รู้ซ่งซิวถงเป็นคนถูกนำมาประมูลที่งานประมูลหอเซียนหยวนแล้วเย่หวังซีเห็นว่านางสะสวยจึงเกิดความคิดสกปรกซื้อนางกลับมาบำเพ็ญคู่หลี โกตันตกใจจนอ้าปากหวอผ่านไปพักใหญ่ค่อยเอ่ยอย่างตะกุกตะกะสวรรค์เอ่ยสวรรค์ยายจะมีเรื่องเช่นนี้ กระบวนการรับรู้ของชาวบ้านนามหลีโกตันได้ถูกล้มล้างไปแล้วคืนนั้นขณะกำลังเข้ากอดเมียพลางเอ่ยอย่างทอดถอนใจซุนหวาจ๋าเจ้าคงเป็นเจ้าที่แสนดีชาวบ้าน นามเจ้าซุนหวากระพริบตาปริบๆเป็นอะไรไปจู่ๆก็พูดเช่นนี้เจ้าดูถึงเจ้าจะขี้เหร่ไปหน่อยอ้วนไปนิดเตี้ยไปหน่อยหนึ่ง แต่ก็เก่งกาจขยันขันแข็งไม่เหมือนผู้หญิงบางคนคบชู้สู่ชายลับหลังสามีไม่มีจรรยาหญิงเจ้าซุนหวาเคืองนิดข้าขี้เหร่ที่ใดก็แค่หน้าเหลืองไปหน่อยมิเชื่อหรือจะนะเอ่ยด้วยความประหลาดใจเมียใครมีชู้หรือใหญ่ข้าไม่รู้ไม่ใช่คนในหมู่บ้านเราเป็นนักพจน์หญิงชายที่เหยียบกระบี่เหาะไปเหาะมาทั้งวันนั่นนะเจ้าซุนหวาตกใจเป็นใครกัน ระยะนี้ผู้ใดจะแต่งงานก็ผู้นั้นและเจ้าซุนหวานึกถึงนานกงซื่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวอึ้งงันไปครู่หนึ่งจากนั้นก็เข้าใจผุดลุกขึ้นจากเตียงทันทีสวรรค์เหลือเชื่อยิ่งนักมีเรื่องชนิดด้วยหรือเจ้าอยากพูดส่งเดชจะดีกว่า ข้าจะพูดส่งเดชได้อย่างไรการหลีโกตันยืดอกเพื่อให้เมียเชื่อตนถึงกับสาบานอย่างขึงขังสหายคนหนึ่งของข้าเห็นมากับตาเยี่ยหวังซีแห่งสำนักหรูเฟิงเป็นชู้กับซ่งสิวทงสองคนนั้นลักหลับกันลับหลังนานกงซื่อมานานแล้วเรื่องชาวขาวโลกีระหว่างชายหญิงแพร่ไปเร็วที่สุดในโลกแล้วยากดีมีจนฝึกบำเพ็ญไม่ฝึกบำเพ็ญล้วนยินดีหยิบมาเป็นเรื่องพูดคุยชั่วพริบตาบรรดาอาคันตุกะที่รวมตัวกันอยู่ในสำนักรู้เฟิงต่างก็รู้เรื่องบัตรสีบัตรเถลิงนี้ไม่มากก็น้อยตอนที่รู้มาถึงหูชูวันหนิงเนื้อหามาครบสุดบรรเจิดแม้ทั้งเย่หวังสี่รอบนัดพบทรงสีถงในวันใดเดือนใดปีใดก็ระบุเสียกระจ่างชัดแจ้งซ้ำยังบอกว่ายามนี้ที่ซ่งสีถงแต่งงานกับหนานกงซื่อเพราะมีลูกเย่หวังซีติดท้องมาแล้วแต่เย่หวังซีใจจืดใจดำไม่ยอมรับสองแม่ลูกเห็นแก่หนทางข้างหน้าของตนเอง ไม่เชื่อว่าท่านรอดูว่าเด็กคนนั้นเกิดมาหน้าตาเหมือนหนานกงซื่อหรือเหมือนเย่หวังซีชูวันนิงรู้จักหนานกงซื่อดีแต่ไม่รู้จักเย่หวังซีกับซ่งซิวถงในเหตุนี้จึงไม่แน่ใจว่าข้อเท็จจริงคืออย่างไรกันแน่ เพียงแค่รู้สึกหงุดหงิดว่าคนซองอย่างเขาถึงจะเก่งกาจในการรับมือกับปีศาจที่เป็นรูปเป็นร่างชัดเจนแต่กับข่าวลือพันนี้ทั้งยังเกี่ยวพันกับเรื่องชายหญิงกับรู้สึกจนปัญญาจะรับมือไม่รู้ควรทำเช่นไรดี วันนี้หนานกงซื่อมาคารวะเขาที่เรือนรับรองชูวันหนิงเตือนเขาอย่างคลุมเครือรอบหนึ่งแต่หนานกงซื่อกลับฟังความในไม่ออกยังคงเล่าเรื่องน่าสนใจของเหนาไปจินม้าป่าปีศาจที่เขาเลี้ยงให้ปรมาจารย์ชูฟังอย่างเพลิดเพลินก่อนหน้านี้หาคู่ให้มันทุกอย่างผ่านไปด้วยดีเดือนหน้าแม่ม้าป่าปีศาจตัวนั้นก็จะตกลูกแล้วไม่รู้ครอกนี้ลูกหมาป่าน้อยกี่ตัวหนานกงซื่อยิ้มหากออกมามีลักษณะดีข้าจะให้ท่านพ่อมอบให้ยอดเก้าสื่อเซิงตัวหนึ่ง ชูวันหนิงได้ยินก็สบโอกาสจึงกล่าวแล้วกลัวแต่สายเลือดของลุงป่าน้อยจะไม่บริสุทธิ์จะไม่บริสุทธิ์ได้อย่างไรเหนาไปจีนกับแม่หมาป่าปีศาจตัวนี้ล้วนเป็นหมาป่าที่ฝึกบำเพ็ญมาจากเผ่าพันธุ์หมาป่าหิมะบริสุทธิ์ยิ่งนักเจ้าแน่ใจหรือว่าก่อนหน้านี้แม่หมาป่าปีศาจตัวนี้ไม่เคยผสมพันธุ์กับหมาป่าปีศาจตัวอื่นมาก่อนนานกงซื่ออึ้งไปเล็กน้อยจะเป็นไปได้อย่างไรกันแม่หมาป่าปีศาจตัวนี้เป็นหมาป่าที่หมู่บ้านปีฐานเลี้ยงไว้ทั้งหมู่บ้านมีอยู่ตัวเดียวคิดจะมีคู่ยังหาตัวผู้ไม่ได้เลยได้แต่ต้องอาศัยเหนาไปกินของเราแล้ว ชูหวันหนิงรู้สึกว่าตนได้ชี้นำอย่างเปิดเผยที่สุดแล้วชัดเจนที่สุดแล้วเขาเอาคนเปรียบเป็นหมาป่าบอกไปให้หนานกงซื่อระวังเสียงซุบซิบนินทาเหล่านั้นสักหน่อยได้หนานกงซื่อจึงไม่เข้าใจเล่าชูหวันหนิงคิดแล้วคิดอีกรู้สึกว่าตนน่ายังพูดไม่ตรงจุดพอหลังจากใคร่ครวญเล็กน้อยจึงกล่าวต่อหมู่บ้านปีฐานแม้มีมันเป็นตัวปีหมาป่าปีศาจตัวเดียวแต่ขณะรับมาเป็นคู่เหนาไปจินก็ต้องอยู่ในสำนักหลูเฟิงระยะหนึ่งกระมังเจ้าเลี้ยงหมาปีศาจตั้งมาเจ้าว่าจะไม่มีทางไม่มีทางนานกงซื่อหัวเราะแท้ปรมาจารย์กังวลเรื่องนี้หมาป่าปีศาจตัวเมียนั้นเลี้ยงในกรงเดียวกับเหนาไปจินหมาป่าปีศาจตัวอื่นจะมีโอกาสที่ใดกันโง่ตายก็เรื่องของเจ้าแล้วละ ชูวันหนิงคิดในใจ นานกงซื่อกลับมองท่าทีอึมครึมของชูวันหนิงไม่ออกเขาลุกขึ้นพลางเอ่ยเชื้อเชิญชูวันหนิงท่านปรมาจารย์ตอนนี้ท่านจากไปสนามฝึกซ้อมเสี่ยวเย่ยังสร้างไม่เสร็จ เวลานี้ขยับขยายไป2 ครั้งแล้วข้าจะพาท่านไปดูสักหน่อยไปขี่เหนาไปกินกันชูวันหนิงกล่าวว่าไม่ไป นานกงซื่อดูผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดทำไมเล่านอกจากหมาอย่างอื่นข้าล้วนไม่ขี่ไม่เป็นชูวันหนิงกล่าวเจ้าจะเป็นสามีอยู่แล้วอย่าเอาแต่เล่นสนุกวันๆไม่เลี้ยงมุกหมาป่าก็ไปกุกที่สนามฝึกซ้อม มีเวลาก็ควรไปอยู่เป็นเพื่อนแม่นางส่งสักหน่อยคนกับสัตว์ล้วนเหมือนกันหากเจ้าไม่อยู่เป็นเพื่อนนางความสัมพันธ์ก็จะห่างเหินไม่มีทางส่งซิวถงดีต่อข้ายิ่งนักและเชื่อฟังมากฉะนั้นหากปรมาจารย์รู้สึกว่าข้าละเลยนางข้าเรียกนางมาด้วยจะดีกว่าปกติข้ามักจะพูดถึงท่านให้นางฟังข้ามักจะพูดถึงท่านให้นางฟังนางเองคงอยากพบท่านยิ่งนักได้ยินเขากล่าวเช่นนี้ชูวันหนิงคิดในใจข้าเองก็ไม่เข้าใจส่งซิวถงข่าวลือจริงกี่ส่วนเท็จกี่ส่วนกันแน่ข้าก็ไม่แน่ชัดหากเข้าใจหนุ่มสาวสองสามีภรรยาคู่นี้มากขึ้นก่อนที่หนานกงซื่อจะแต่งงานน่าจะเป็นการดี ดังนั้นเขาจึงพยักหน้าลุกขึ้นได้ฉะนั้นเจ้าไปหานางเถอะข้าไปรอพวกเจ้าที่สนามฝึกซ้อมเฉียวเย่นานกงซื่อไปแล้วขณะออกจากประตูเรือนก็เจอกับโมรานที่กลับมาจากข้างนอกพอดีสองคนคารวะทักทายกันหน้ากำแพงเจ้าปี้โมรานเข้ามาในลานเรือนเห็นชูวันหนิงยืนอยู่ใต้ต้นกุ้ยเตาดินเผาเบื้องหน้ามีไอระเหยขึ้นมาบนโต๊ะศิลามีชาแปดสมบัติสองถ้วยที่ดื่มไปแล้วครึ่งหนึ่งชาแปดสมบัติ เป่าเป่าปาเป่าฉา เป็นชาเพื่อสุขภาพของจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีส่วนผสมที่ช่วยบำรุงร่างกาย8ชนิดแตกต่างกันตามแต่ละตำรับ แต่โดยหลักเป็นชาหวานเพราะใส่น้ำตาลกรวดกับผลไม้แห้งเช่นพุทราแห้ง ซานจ๋าลำไยแห้งเกากีเป็นต้นส่วนดอกไม้แห้งที่ใช้เช่นกาวหวยกุหลาบ ใส่ลิ้นจี่ด้วยก็ดีเนาะ <laughs> ให้นี่ก็ใส่อะไรนะ ปลาไหลเผือก จะได้คึกคักทั้งคืนรากปลาไหลเผือกไม่ใช่ใส่ปลาไหลเผือก <laughs> อาจารย์หนานกงซื่อมาหาท่านหรือให้ข้าไปดูหมาป่าปีศาจเขาเลี้ยงที่สนามฝึกซ้อมเชียเย่ชูวันนิงเอ่ยพลางหันกายจะกลับห้องเสื้อผ้าชุดนี้ควบขี่ไม่สะดวกข้าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าหมาป่าปีศาจดูร้ายแม่โบราณรู้ว่าชูวันนิงมีฝีมือเก่งกาจแต่ก็ไม่วางใจเขาไปก็เดี๋ยวข้าจะไปกับอาจารย์ชูวันนิงได้ยินก็หยุดฝีเท้าเหลือบมองเขาเจ้าขี่ม้าป่าเป็นเรื่องโมรานยิ้มนันตาเจิดจ้ายิ่งนักจะไม่เป็นได้อย่างไรทักษะขี่ม้าข้าดีเยี่ยมรู้หนึ่งอย่างรอบรู้ทุกอย่างอย่าว่าแต่ขี่ม้าป่าเลยขี่อะไรก็ช่ำชองทั้งสิ้น ชูวันนิงกำลังเอ่ยเยาะเขาสักคำสองคำพันรู้สึกว่าขี่อะไรก็ช่ำชองทางเส้นประโยคนี้คลุมเครือเปียกชื้นแฉะอย่างบอกไม่ถูกภาพที่เคยปรากฏในฝันพลันวูบขึ้นมาเบื้องหน้าอย่างช่วยไม่ได้นึกถึงท่วงท่าของสองคนในความฝันนึกถึงเหงื่อที่ไหลมารวมกันอยู่หน้าท้องแกร่งของโมรานยังมีตนนอนคว่ำอย่างสิ้นเรี่ยวแรงขณะถูกเขาเคี่ยวกรำอยู่บนเตียงราวกับกลายของเล่นแต่ร่างโมรานถูกเขาควบขี่จริงๆใบหน้าชูหนิงแดงขึ้นมาทันทีเอ็ดเสียงเบาว่าไม่รู้จักอาย ไม่รู้ว่าด่าโมรานหรือว่าด่าตนเองกันแน่หันกายกระแทกประตูเข้าห้องดังปั้งเห็นเพียงม่านประตูที่ม้วนเก็บครึ่งหนึ่งแกว่งไกวคล้ายหัวใจไหวระริก ของคนที่หลบเข้าห้องไปผู้นั้นสนามประลองเซลเย่เป็นลานหญ้ากว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเวลานี้อากาศหนาวจัดต้นไม้ใบหญ้าเหี่ยวเฉาบนสนามหญ้าเขียวๆเหลืองๆมีชั้นน้ำแข็งจับบางๆตะวันลอยเด่นกลางฟ้าอย่างเรียบเฉยแต่เพราะมีเมฆมากจึงยังหนาวเย็นอยู่แสงที่ส่องลงมาเหมือนทำไปตามหน้าที่ไร้ชีวิตชีวาทว่าที่สุดทุ่งล่าสัตว์หนาทึบของสนามโปรเฟิงมีแนวสนแน่นขนาดใบแหลมฟูมองกระกายเห็นเป็นแถบสีเหลืองทองดุจขนปีก ฟูฟ่องอ่อนนุ่มของลูกนกนั้นคงซื่อยืนอยู่นอกรั้วล้อมไม้กำลังคุยกับซ่งสิวถงพลันเห็นสองคนเดินฝ่าสายหมอกจางๆมาเป็นชูวันนี้กับโมรานก็ชะงักไปเล็กน้อยจากนั้นก็เอ่ยยิ้มประมาจารย์โมมาท่านไม่วางใจมอบอาจารย์ไว้กับข้าจึงตามมาด้วยเหรอมิใช่โมรานก็ยิ้มเช่นกัน ข้าตามมาเพราะเกรงว่าอาจารย์จะพบเจออะไรไม่ได้ดังใจและจะบันดาลโทสะใส่คนอื่นระเบิดอารมณ์ใส่คุณชายหนันกงเช่นนั้นคงทำให้คุณชายหนันกงลำบากใจข้าจึงตั้งใจมาโดยเฉพาะชูวันหนึ่งเหลือบมองเขาเอ่ยเสียงเย็นชาข้าพเจ้ามาจุดชนวนก่อไฟเสียมากกว่าคิกคิกคิก <laughs> ซ่งสิวทองซึ่งยืนอยู่ด้านหลังหนานกงเสื้อได้ยินหัวเราะออกมาเบาๆแผ่ขนตาอ่อนนุ่มดุจขนลูกนกเหลืองขึ้นเหลือบขึ้น นางเดินเชี่ยมช้อยออกมาจากข้างหลังว่าที่สามีกริยาอ่อนหวานจับจิตชมเฉลางามจับใจนางมองโบราณกระชูวันหญิงยิ้มพรางเอ่ยเสียงหวานได้ยินเรื่องราวความสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์อันลึกซึ้งของปรมาจารย์ฉูกับปรมาจารย์โม่มานานวันนี้ดูแล้วเป็นเช่นที่ว่าจริงๆแล้วเขาว่ากันอย่างไรล่ะครับ จบเล่มที่4นะครับขอบคุณครับ